นี่ก็เป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีฐานหนุมานแบกขอนนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นองค์นี้ถือว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับครูบาอาจารย์ องค์เมื่อกี้ถือว่าผมก็จัดว่าอยู่ในห้าเหลี่ยม แต่องค์นี้ผมจัดว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็ดูค่อนข้างออกจะง่ายนะครับว่าสี่เหลี่ยมกับห้าเหลี่ยมก็แตกต่างกันค่อนข้างออกจะเยอะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วลักษณะอย่างนี้ท่านก็จัดว่าเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับในวงการพระจะเป็นแบบสนิมยังไงก็เรียกสนิมแดงถ้าเรียกตะกั่ว <laughs> จะเป็นสนิมขาวก็ยังเรียกแดงอยู่นั่นแหละในวงการพระเรียกตามกันมานะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยุคต้นๆท่านพาเรียกก็เรียกตามกัน ครับนี่ก็คือหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมี ฐานหนุมานแบกขอนแต่องค์นี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับครูบาอาจารย์ นะครับเป็นสี่เหลี่ยมดูธรรมชาตินะครับธรรมชาติของความเก่าจากฝุ่นจากขี้คราบขี้ไคลตามซอกนะครับ จะเห็นว่า เนื้อจะเนียนเนื้อจะละเอียดนะครับและความแห้งของเนื้อนะครับเป็นหลักในการศึกษาพระเก่านะครับครูบาอาจารย์นี่ก็คือ จากประสบการณ์จากการที่แบบ มีการศึกษามาจากเสียงข้างถนนว่าพระเก่าดู ไม่ยากนะครับครูบาอาจารย์ก็ดูจากผิวเลยครับ ความสม่ำเสมอความเนียนความไม่หยาบความไม่เลอะเทอะ นะครับนั่นคือการศึกษาพระเก่าจากธรรมชาตินะครับ จากเซียนข้างถนนนะครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูนี่ก็ยังเป็นเนื้อตะกั่วนะครับครูบาอาจารย์ ครับแต่พิมพ์นี้กับพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะคล้ายกันมากเลยนะครับครูบาอาจารย์ ในลักษณะพิมพ์เหมือนกับพิมพ์เดียวกันก็ว่าได้คล้ายเคียงกันมาก แบบเห็นแบบแตกต่างกันตรงที่ว่าห้าเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมเท่านั้นเองแต่ว่ารูปองค์พระหรือรูปองค์ของหนุมาน ผู้แบกขอนน่ะเหมือนกันค่อนข้างออกจะเยอะนะครับ นี่ก็คือ จากสายตาของเซียนข้างถนนถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับ อย่างจุใจอย่างเต็มอิ่มนะครับครูบาอาจารย์ครับจากศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนนะครับ กล้าที่จะเอาพระหลักเป็นหลายๆพันนะครับ มาถ่ายทอดถ่ายทำให้ท่านดูอย่างชัดๆหลายๆ x นะครับ ไม่ได้ถ่ายแบบ ทั้งหน้าหลังข้างก็ไม่เป็นไรดูด้านเดียวแต่ก็สามารถที่จะวิเคราะห์วิจัยได้อย่างที่แบบว่าสบายๆนะครับครูบาอาจารย์นี่ก็คือศูนย์พระ ARL เป็นผู้ถ่ายทอดถ่ายทำจากพระ ที่ตัวเองมีที่สะสมมา กว่าแบบ 50 กว่าปีนะครับ สะสมมานะครับ นี่เป็นนักเล่นตัวจริงคนหนึ่งนะครับ แต่ว่าในวงการพระอาจจะไม่รู้จักผมนอกจากเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิด ที่ว่าอยู่ในวงการพระด้วยกัน กลับไปนั่ง เช่านั่งบูชาพระด้วยกันอาจจะรู้จักนะครับ นี่ก็คือศูนย์พระ ARL นะครับครูบาอาจารย์ ถ้าหากว่าเป็น handle เป็นแบบนี้ก็คือ @ARL1836 นะครับครูบาอาจารย์ เป็นรหัสผ่าน ของ YouTube นะครับ ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ผ่านรหัส @ARL1836 ก็จะพบ ศูนย์พระเครื่อง ARL นะครับครูบาอาจารย์ ครับ เขียนคำว่า @ARL1836 เท่านั้นนะครับ เป็นระบบ Handle ที่ทาง YouTube ให้มาครับ เป็นระบบใหม่เพิ่งจะสร้าง เพิ่งจะใช้ เมื่อตอนพฤศจิกาปี 55 นี่เองนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับ นี่ก็คือเซียนข้างถนนนะครับ พิมพ์ ประภามณฑลข้างรัศมีหนุมาน แบกขอนนะครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันนะครับ จากศูนย์พระ ARL เป็นศูนย์พระเล็กๆ แต่มีพระให้ได้ศึกษาอย่างมหาศาลนะครับครูบาอาจารย์ ก็ถือว่า เป็น วงการพระ ที่ ไม่ค่อยรู้จักเลย เป็นศูนย์พระใหม่นะครับ ผมก็เลยตั้งขึ้นมาเองนะครับครูบาอาจารย์ เพื่อที่จะให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาพระ ที่ตัวเองสะสมมานะครับ ก็จะได้แบบ ดูพระได้ดูพระเป็นนะครับครูบาอาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ จากศูนย์พระ ARL ครับสวัสดีครับ